ครับ ครับ สวัสดีนะครับ ไม่ได้พบกันหลายวันนะ เพราะว่ามีงานหลายเรื่องที่ต้องทำอยู่ วันนี้ก็เดินทางขึ้นมาที่นครสวรรค์พบกับพันธมิตรแล้วก็พรรคการเมืองใหม่นะครับศูนย์ประสานงานการเมืองใหม่ที่นครสวรรค์พบกับคุณชัยวุฒิแล้วก็คุณอดิศักดิ์นะครับ คุณชัยวุฒิเนี่ยเป็นประธานศูนย์ประสานงานพรรคการเมืองใหม่ ส่วนคุณอดิศักดิ์เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นประธานพันธมิตรนครสวรรค์ครับหลังจากนั้นมาก็เลยแวะเข้าไปที่ไร่สรการนะฮะซึ่งว่าจะให้ดูว่าบรรยากาศน่าอยู่ครับที่อำเภอแม่สอด แล้วก็มาแวะมาทานอาหารที่ร้านข้าวเม่าข้าวฟ้างครับ ก็เห็นว่าตรงเนี้ยสวยงามดีก็เลยเอามาถ่ายทำให้ได้ดูแล้วเดี๋ยวจะให้ถ่ายบรรยากาศรอบๆนะครับ ว่าเผื่อท่านมาเที่ยวแม่สอดนะครับ พักผ่อนนะครับ ก็จะได้มาพักผ่อนกันนะบางครั้งคนเราทำงานเหนื่อยๆมันก็ต้องมีโอกาสได้มารีแลกซ์พักผ่อนเอาสิ่งที่เหนื่อยล้าออกไปนะครับ แล้วก็สร้างความสดชื่นให้กับชีวิต อันนี้ก็เอาแค่นี้แล้วกันนะครับ ครับแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆถ่ายเห็นบรรยากาศทั่วไปครับ ขอบคุณครับ